Hello everyone, my name is นวรัตน์ ชินลี I'm studying in ปฐมฟ้าสแลนเอกอนุบาลร้อยเอ็ด School Unit three บทที่สาม Unit three บทที่สาม Healthy Habit กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี Healthy Habit กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี What are the children in picture one doing? เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร How many children are there in the swimming room? มีเด็กๆจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ำ What are the children in picture three doing? เด็กๆในภาพที่สามกำลังทำอะไร What kind of fruit are there on the table? มีผลไม้ชนิดอะไรบนโต๊ะ Are the children in picture four feeling well? เด็กๆในภาพที่สี่รู้สึกสบายดีไหม Grape องุ่น Watermelon แตงโม Ham แฮม Sweet หวาน Coke ขนมปังปิ้ง ซีเรียลธัญพืช Lollipop ลูกอม คุกกี้ขนมคุกกี้ Sausage ไส้กรอก Hot dog ฮอทดอก Pizza พิซซ่า Salad สลัด Apple แอปเปิ้ล Fish ปลา Rice ข้าว Coke โค้ก Water น้ำ Candy ลูกกวาด Bread ขนมปัง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต Healthy สุขภาพดี Unhealthy สุขภาพดี Fruit is good for me ผลไม้ดีต่อฉัน I eat it every day ฉันกินมันทุกๆวัน Chocolate is not good for me ช็อกโกแลตไม่ดีต่อฉัน I don't eat it ฉันไม่กินมัน Egg ไข่ Milk นม Juice น้ำผลไม้ Orange juice น้ำส้ม Fruit salad สลัดผลไม้ Sandwich แซนด์วิช Hamburger แฮมเบอร์เกอร์ Orange ส้ม Tomato มะเขือเทศ Chicken ไก่ Ice cream ไอศครีม Cake เค้ก Carrot แครอท Lunch box กล่องอาหารกลางวัน What have you got for lunch? คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง I got a sandwich ฉันทานแซนด์วิช Have you got lunch? คุณมีผลไม้ไหม Yes, I do some watermelon มีฉันมีแตงโม What have you got for drink? คุณมีน้ำดื่มอะไร I've got some water ฉันมีน้ำเปล่า Fruit salad สลัดผลไม้ Ingredient ส่วนผสม Recipe ตำราตำรับ First ครั้งแรก Next ต่อมาถัดมา และแล้วหลังจากนั้น Then เมื่อ Finally ท้ายที่สุด The girl in an orange shirt is playing a computer game. เด็กผู้หญิงในชุดเสื้อสีส้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ Do exercise ออกกำลังกาย Take a shower อาบน้ำเลือกฝักบัว ทีทำความสะอาดฟัน แปรงฟัน Headache ปวดหัว Toothache ปวดฟัน Stomachache ปวดท้อง Sore throat เจ็บคอ Cold เป็นหวัดหนาว What is Robert Robert ผิดปกติอะไร I have a ฉันปวดศีรษะ I have a stomachache ฉันปวด I have a toothache ฉันปวดฟัน You go to see the dentist คุณควรไปพบหมอฟัน I have a cold ฉันเป็นหวัด I have a toothache ฉัน I have a headache ฉันปวดฟัน I have a stomachache ฉันปวดศีรษะ Stomachache ฉันปวดท้อง I have I have a sore throat ฉันเจ็บคอ You should have a hot drink คุณควรดื่มน้ำร้อน I have You exercise คุณควรออกกำลังกาย You should eat anything and you should go to see the dentist คุณไม่ควรกินอะไร หลังจากนั้นคุณควรไปพบทันตแพทย์ You should eat คุณไม่ควรกินของหวาน You should go to bed คุณควรเข้านอน I have ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist คุณควรไปพบทันตแพทย์ You should eat anything คุณไม่ควรกินอะไร What you Joe โจมีอะไรผิดปกติเหรอ I have a นี่ฉันปวดศีรษะ You should go to see the dentist คุณควรเข้านอน How are you คุณสบายดีไหม Oh what's wrong โอ้ มีอะไรผิดปกติ Do eat anything You go to see the dentist อย่ากินอะไรหลังจากนั้นไปพบหมอฟัน Do you always your teeth after meal คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารเสมอหรือไม่ Do some clean your teeth after meal คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร Is a นั่นเป็นความคิดที่ดี Yes you are ใช่ คุณทำถูกต้องแล้ว I have a toothache ฉันปวดฟัน I don't ฉันไม่สบาย No I don't ไม่ ฉันไม่ได้ทำ Do you like pizza คุณชอบพิซซ่าใช่ไหม Do you like doing exercise คุณชอบออกกำลังกายไหม Do is it easy for you มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ Can you run fast คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม What is exercise กีฬาอะไรที่คุณโปรดปราน Do you eat Do you eat breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าไหม Do you eat a lot of any food? คุณกินผักมากใช่ไหม Do you clean your teeth after meal? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่ไหม Do you exercise? คุณออกกำลังกายใช่ไหม Do you like drinking water? คุณชอบดื่มน้ำใช่ไหม Do you eight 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 hours at night? คุณนอนหลับแปดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you a lot of Do you watch a lot watch T V? คุณดูทีวีมากใช่ไหม Do you get คุณเป็นหวัดบ่อยไหม Do you eat night? คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารใช่ไหม Do you eat cake and chocolate? คุณกินเค้กและช็อกโกแลตใช่ไหม Always สม่ำเสมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ I always go shopping after work. ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน Usually ปกติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Normally Generally ทั่วไปธรรมดา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Sometimes บางครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Occasionally เป็นครั้งคราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ Seldom นานบางครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ Rarely Hardly แทบจะไม่เคย ห้าเปอร์เซ็นต์ Never ไม่เคย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Do you eat a lot of any food? คุณกินผักมากใช่ไหม Do you watch a places near your house? คุณเดินไปสถานที่ต่างๆใกล้บ้านของคุณใช่ไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you sleep eight hours at night? คุณนอนหลับแปดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you in a in the morning? คุณอาบน้ำด้วยฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you teeth every night? คุณแปรงฟันของคุณทุกๆคืนใช่ไหม Do you drink cola? คุณชอบดื่มโคลาใช่ไหม Do you watch a lot any คุณชอบดูทีวีมากใช่ไหม Do you play in computer game? คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากใช่ไหม Does Ken go? Yes, he does. No, he doesn't. Does she go? Yes, he does. No, he doesn't. Does he go? Yes, he does. No, he doesn't. Do you go? Yes, I do. No, I don't. Do I go? Yes, they do. No, they don't. Do they go? Yes, they do. No, they don't. Do we go? Yes, we do. No, we don't. How many house Do you sleep at night? ตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง What time do you do go bed? คุณเข้านอนเวลาเท่าไหร่ Name three kinds of food. ชื่ออาหาร ชื่อเครื่องดื่มสามชนิด Name four unhealthy ชื่อผักสี่ชนิด What do you have คุณรับประทานอาหารเที่ยงอะไร What food can you eat every day? คุณสามารถกินอะไรทุกๆวัน Name two kinds unhealthy food. ชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสองชนิดอาหารขยะ Name three unhealthy food. ชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสองชนิด What exercise do you do? คุณสามารถออกกำลังกายแบบใด What do you คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร What do you like doing? คุณชอบดื่มอะไร Do exercise do you play? คุณเล่นกีฬาอะไร What do you have healthy What do you have breakfast? คุณคุณรับประทานอาหารเช้าอะไร Thank you. Bye bye.